ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่วัดระหารไร่จังหวัดระยองครับ เมื่อประมาณกว่า สามสิบ ปีก่อน เกษตรกรทางภาคตะวันออก การเลี้ยงตะพาบน้ำส่งขายจีนเฟื่องฟูมากครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว แล้วปัจจุบันหันไปประกอบอาชีพอะไรครับ นายสุชิน ขำสุนทร เกษตรกรตำบลบ้านเพอำเภอเมืองจังหวัดระยอง หันมาเพาะเลี้ยงปลูกไม้มงคลจำหน่าย ซึ่งขึ้นอยู่กับความนิยมราคาขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอน จึงหันมาใช้บ่อตะพาบเก่าให้เกิดประโยชน์สูงสุด จากตะพาบพันธุ์ไต้หวัน หันมาเลี้ยงตะพาบพันธุ์ไทย และก็ปล่อยปลานิลลงในบ่อเดียวกัน ยังมีพื้นที่เหลือคุณสุชินก็เลี้ยงตัวชันโรง หรือว่าผึ้งตัวจิ๋วจิ๋วอีกหลายสายพันธุ์ครับ นำน้ำผึ้งบรรจุขวดขายชีวิตไม่ท้อเป็นเกษตรกรต้นแบบครับ แรงงานไทยต้อง upskill และ reskill เพื่อให้ทันต่อเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าของโลกครับ ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สิบสอง จังหวัดสงขลา นายอารีไกรนารา เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เปิดการฝึกอบรมทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ และประเมินความรู้ความสามารถในสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารระดับหนึ่ง และช่างเครื่องปรับอากาศในบ้าน และการพาณิชย์ขนาดเล็กระดับหนึ่ง ชมการฝึกอบรมในหลักสูตรใช้โปรแกรม Mitsubishi พี แอล ซี เอส จี เอ็กซ์ Work สาม การขับรถโฟล์คลิฟต์อย่างปลอดภัยและถูกวิธี การใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในการออกแบบและการผลิตเครื่องกลึงระดับสอง และช่างเชื่อมทิกระดับหนึ่ง upskill ทักษะด้านโลจิสติกดิจิตอลรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมในภาคใต้ครับ หลังการพบปะร่วมประชุมรัฐมนตรีแรงงานอาเซียน เอ แอล เอ็ม เอ็ม บวกสาม นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้มอบนกยูงที่ระลึกให้กับรัฐมนตรีแรงงานทั้ง สิบสาม ประเทศครับ นายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธ ปลัดกระทรวงแรงงานเฉลย นกยูงที่ระลึกเตรียมมาจากประเทศไทย เป็นฝีมือของศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานทั้ง ห้า ภาคครับ
ในแต่ละอันมาจากวัสดุธรรมชาติ เช่นที่ใส่กรอบเนี่ยจะมาจากใบตาล แล้วมาจากไม้ขนุน ซึ่งหนุนเนืองแล้วก็ส่งเสริมให้ให้คนเรามีอนาคตมีความเจริญก้าวหน้า ส่วนที่เป็นกล่องที่เป็นรูปภาพผ้าไหมที่ประดิษฐ์จากศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานภาคสี่ที่อยู่ที่ขอนแก่นนะครับ เป็นฝีมือของผู้เข้ารับการฟื้นฟูทั้งหมด
มอบเป็นความทรงจำดีๆ ก่อนที่จะพบกันในการประชุมรัฐมนตรีแรงงานอาเซียนครั้งหน้าปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า หรืออีกสองปีที่ประเทศไทยจะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมครับ นอกจากนี้นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้นำคณะเข้าเยี่ยมมอบนโยบายแนวทางในการปฏิบัติงานให้แก่เจ้าหน้าที่ฝ่ายแรงงานและอาสาสมัครแรงงานไทยในสิงคโปร์ครับ
พวกเราอาจจะไม่ได้มีเวลา มาที่ประเทศสิงคโปร์บ่อยนัก แต่ ถ้ามีอะไรที่เป็นสิ่งที่ขาดตกบกพร่องก็ ฝากทาง อัครราชทูตแรงงาน ไทยประจำประเทศสิงคโปร์กลับไป ถึงกระทรวง พวกเราก็จะพร้อมที่จะ อำนวยความสะดวกหรือแก้ปัญหาให้กับพวกเรา
กลุ่มแม่บ้านอาสาสมัครแรงงานไทยในสิงคโปร์นอกจากจะช่วยประสานงานช่วยเหลืออำนวยความสะดวกด้านแรงงานแล้วยังมีหน้าที่เป็น entertainer บอกบุญงานวัดงานประเพณีชวนแรงงานไทยออกมาม่วนซื่นฮวนแซวด้วยครับ
เหมือนมีงานประชาสัมพันธ์อย่างเช่น กีฬาประชาสัมพันธ์ หรือไม่ก็งานเกี่ยวกับพวกสงกรานต์เกี่ยววัฒนธรรมไทยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รณรงค์กันแล้วก็มารวมตัวกันค่ะ
ล่าสุดก็เพิ่งไปร่วมทำบุญทอดกฐินที่วัดไทยในสิงคโปร์ครับช่วงถามแรงตอบแรงจะมาเที่ยวหรือมาทำงานที่สิงคโปร์มีกฎเหล็กข้อห้ามอะไรต้องระวังบ้างครับ
บุหรี่อย่าเอาเข้ามานะคะ ถ้าเข้ามาก็ตัวเดียวอย่าเอามาทั้งซองที่ไม่แกะโดนแน่ รับรองเอ่อแล้วก็เกี่ยวกับพวกยาเสพติดพวกนี้ค่ะ
พวกกัญชาที่บ้านเราเปิดกว้างแต่ที่นี่ไม่เปิดนะคะ
ไม่ได้
แล้วก็หมากฝรั่งค่ะ ห้ามเคี้ยว ห้ามเอานำเข้าหมากฝรั่งก็
เคี้ยวแล้วก็ห้ามพุ้ยลงไปก็ไม่ได้ ผลไม้เห็นมะม่วงเห็นอะไรอย่าอย่าไปเด็ดเขานะคะ
อ่าโดนปรับห้าร้อยนะคะ
ถ้าเจอแล้วติดแน่เลยค่ะ <laughs> ถูกปรับ
นี่
แม้แต่ต้นหญ้าถ้าไปอยู่ในสถานที่ของรัฐบาล แค่ไปเก็บขึ้นมาต้นสังยังโดนเลยค่ะ
ประเทศเล็กๆที่โตด้วยเศรษฐกิจและธรรมชาติเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามไม่งั้นอาจจะติดอยู่ที่สิงคโปร์นานกว่าที่คิดนะครับเจ้านายปูนปูน